กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ยยามตอนเที่ยงเที่ยงตอนสวยๆหน้าตาก็บ่ได้เป็นตาเอามีแต่ตุ่มสิวนอนดึกพี่น้องเอ้ย จนบ่ได้นอนบางมื้อก็ได้ นอนแทบนอนแทบตื่นอยู่เฮาก็สิมาเบิ่งบ่าวต้นกล้าจักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
สวัสดีพี่น้อง กำลังทั้งอยู่
ทางหญ้าปลูกผักบ่
โอ้
<laughs> เป็นกำลังทางหญ้า
เราจะเดินดิน
ฮะ เพิ่นสิเฮ็ดอัน
เด็กอันนี้ขุดบอลขี้เกียจคาน
โอ้ขุดบ่อนสิเทคาน
ขุดไม้ไปทั้งเทศดินแข็งแข็ง
แม่นต้องเอาน้ำมาหม่าเฮ้ย
ขุดจนเมื่อยเลยเท่านี้แข็ง
อืม ดินแม่นแหละมันเป็นดินแดงเด้
เขาสิขุด เป็นร่องสำนึงพอได้เปล่งน้ำใส่
อืม
เปล่งน้ำใส่ก่อนจะขุดใหม่ ขุดพอเป็นร่องไว้ เปล่งน้ำใส่ก่อน
อืมไง เพิ่นสิขุดสิเทคานนะ ยังบ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวดอกพี่น้องเอ้ย จอดมื้อนั้นก็ได้น้อยเดียวลมมันแฮง
นั่นคืนเฮ็ดครับ
ไม้อันครึ่งเล็กบ่ได้
เฮ็ดให้ลุ่มก่อน
แม่น
ไม่ได้ล้มจากเอาคืน
ก็มันเป็นดินทรายธรรมชาตินะ ตอนข้อยขุดเสาตอนนั้นก็ยังเป็นดินทราย ดินมันแข็งเนาะคือว่าแหละฝนบ่ได้ตกแต่เฮิงนะพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ได้ค่อยตก เทคนิคปูนให้ต้องเอาสว่านมาเจาะมันจังสิได้เนาะ
สว่านเจาะก่อน
แม่น เพราะมันเป็นอันดินมันแข็ง เอาใส่นั่นแหละ ไฮใหญ่ที่เจ้ากึ่งไปเค้นอยู่นะเฮือนปูเต่งนะแม่นบ่
ฮะ
ไฮใหญ่นะ
เออ
โอ้
คือ
สิเจาะใส่ ป้า อะ ลมตอนสวยๆนี่ก็แฮงแฮงเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง เพิ่นเก็บผักบ่ เฮาสิไปถามเพิ่นจักเพิ่นสิเก็บผักไปสิเฮ็ดหยังเนาะ ลูกสาวสิมานอนเผาแท้บ่ ลูกสาวก็นอนเผาอยู่เนาะ เก็บผักไปเฮ็ดหยัง เออเพิ่นสิไปกินกับข้าวปุ้น โอ้ ผักสลัดอันนี้เอาละ มันสิเก็บผักพี่น้องเอ้ย ป้าลมแฮงอีหลีจนบ่เห็นหุ่ง
เก็บผักถึงกับตำข้าวปุ้นก่อนตอน
แม่น
เที่ยง
ตอนเที่ยงเที่ยง
ออกดอกเลยได้มันใช่เลย
คือออกไวแท้เนาะ โอ้
ออกดอกแล้ว
ออกดอกไวอีหลี แม่นเอาเก่งกับแขนน้อยได้เพิ่นอันไหนอีกเลยเพิ่นจะมาปลูกสินานี่ไปจัง เป็นแนวใด ฮวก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  เออบ่นอนนี่ฮวกค่ะขนาดเลย เด็กคือเอานี่นะมักตัวแห้งเมื่อให้เรากินตำเมียง หาได้มีหมากอยู่ไดให้น่ะนี่ดกอยู่มาหากะเป็นเด้ กินกับเมียงค่ะหัวตะไคร้นะพี่น้องเนาะ
อ่ะกำลังเบี้ย
แม่น พอแล้ว
อะไรอะแม่นบอกแอนบอกกระถิน
โอ้ ปะ
ไก่พอแล้ว
เพิ่นขุดอันนั้นพอดีมันแข็งเนาะ
ตั้งห่านเขา
ปุ้ยคือคึ้มแท้วะ
ม่วงเขา
แม่มะม่วงก็กำลังเป็นดอก มะม่วงน้ำผึ้งมะม่วงน้ำหอม ตอบบ่ถือ เออเงือกน้ำดอกไม้เฮาก็บ่ได้ค่อยจื้อได้สมองนี่ก็ได้อู้ สมองคือผีบ้าเลยพี่น้องเอ้ย จะเหม็นหยังโลด เอาไปได้บ่ล่ะนะ เอา ยืมเล็กแล้วมาสิเป็นปีเลย
ปีหนึงละ
บ่เป็นปีแล้วบ่จัก
ปีหนึงพอดี
เออ ได้เทื่อเลย
ขึ้นบ่
แม่ปกติเป็นตารางเฮือนเก่านั่น หญ้าจนขึ้น
มีแต่ขี้หินโอ้ย
อือ เออหีนั่นนี่บ่ได้แล้วค่ะมันขุดกะ เอาออกซะก่อน ได้เท่าใดก็เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ยเฮ้ยแก้วบ่ตาย มาสิบาทนี่เก็บไว้เด้อ เออเก็บไว้ ถ้าไปถิ่มบ่อนใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจักสิได้ส่ำใดเฮาก็ได้ ตามเหือแฮงตามกำลังเงินตามกำลังคน <laughs> ไปเบิ่งน้องไอคิวก่อน เพิ่นพังธรรมะอยู่เอาธรรมะให้เพิ่นพัง เด้นอน ซื้ออู่ให้เพิ่นใหม่ บอกว่าซื้อพี่น้องเอ้ย ที่แท้นั่นก็อู่กันพี่น้องในเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องบ่าวต้นกล้านี่แหละแต่เอาเงินใส่ในพื้นมันน่ะจะเพิ่นจังนอน เพิ่นว่าแนวนี้เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่น <laughs> อู่เก่าเขา โอ้ยขี้พ่นน่ะไงกุ้มๆ เพิ่นหยอกกันอยู่บ่ เฮาสิเทเจ้าสิเทคานบ่หรือว่าสิขุดคลองไว้ซื่อ
ข้อไว้ก่อน
ๆอ๋อ
มันเท มันมีปูน
ฮะ
แล้วมันมีปูนเทใช่ ขุดไว้ก่อน
เออ แต่ก็บ่อาบบ่ เฮาคิดขุดคลองไว้ซื่อๆ
ขุดไว้แล้วก็ ไปหาเงินแล้วก็ได้ปูนแล้วก็เทไป
อืม มันเซิงอยู่บ่ไอ้เจ้าขุดน่ะ มันอันนั้นเนาะตะกี้มันเป็นหัวบันไดเลยนี่ แม่นขุดแล้วก็เอาดินขาวเนาะมันไม่มีเอ็นก่อแอวนะเอาดินขาวคือเฮือนนั่น สาวอเนยนะน้องอเนยนะ คันลั่นลมแห้งกับมันนั่นเสื่อมเลขบ่ได้กะ มันแตกซะบ่เก็บไว้ รดน้ำใส่มันแข็งพี่น้องเอ้ย แช่มาไว้ค่ะเนาะ มาไว้ดินอ่อนจังคุด
โอ้ย ทำขุดเล็ก
มันแข็งไงมันเป็นดินนั่น
แกงปั่นเล็ก
ดินแดงเด้ ดินแบบสีแรกเขาจะเอาเห็ดดินจีดินบอก ดินอิฐแดงอะเนาะพี่น้อง
ยามเล็ก คือยามฝนแข็งฝ่นมันออก
แม น ก็มีเงินพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาจั่งสิได้เฮ็ด หาขุดคองไว้ซื่อๆ นี่แหละ หารับจ้างมีเงินพุ่นแหละจั่งสิได้เฮ็ดใส่ จักยามใดแหละ เฮ็ดเซบอยว่าลมพัด เย็นโซยๆ เย็นๆ เลย เอาดินเข้า คันแม่นก่อแอว คันแม่นมีอันนั้นเนาะ ก่อแอวแล้วนะ เอาดินเข้าไว้ แล้วก็มาน้ำใส่ น้ำมันน้ำได้เฮานี่ ดินทรายมันก็สิอันนั้นอยู่แล้ว ดินอันนี้มันสิกินน้ำอยู่บ่
นี่นะอ่อน
อ๋อ
มันแข็งกู
แม่น นี่คือดินคลองกัน มันเป็นคลองบ่จักนี่นี่นะ เป็นแต่คลองบ่จัก ฮะ บ่แม่นเนาะ คือว่าดินแต่คลอง ขุดๆ ใส่หั่นแหละ อันนี้จะเอาอันนั้นมาเจาะใส่ มันจั่งมาได้ อันนี้มันแข็ง สี่โหลดเพิ่นสั่งดินมานะกะ ป้าโตกะเจ้า มีแต่อันน่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่รถใหญ่เที่ยวควนกุ้มๆ โพดโพบ่น้องไอคิวนอน อันนี้ห้องน้องไอคิวนอน ลมโตนเมื่อคืนนี่หนาว พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเนาะ